สวัสดีครับแฟนเพจเปเล่เมืองสระบุรี Fc ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์มาให้ทุกท่านได้ศึกษาเนื้อหาและพิมพ์ส่งร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม ชอบแบบไหนศึกษามาแบบไหนก็ให้ เก็บแบบนั้นนะครับผม เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะมาให้ชม บล็อกแม่พิมพ์องค์ดารานะครับ เป็นเป็น เป็นบล็อก เป็นองค์นี้ นี่องค์ดารา อยู่ในหนังสือหลายเล่มนะครับสำหรับองค์นี้ อ่า ในหนังสือหลายเล่ม เป็น เป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่สวยงาม นะครับ สวยงามยังไง เพราะว่า พระ นะครับผมพระท่าน อ่า มีหน้ามีตา นะครับผม เห็นไหมครับ เหมือนเหมือนจมูก แล้วข้างล่างก็เป็นเหมือนคล้ายๆปาก อันนี้เป็นจะเป็นลูกตานะครับผม จะเป็นลูกตาเป็นบล็อกที่มีหน้ามีตา เห็นไหมครับ ซอกแขนลึก การวาง ก็ถือว่าเป็น บล็อกที่สวยงาม นะครับ จมูกนะครับผม อันนี้ข้างล่างเป็นปาก อันนี้เป็นตานะครับผม องค์นี้องค์นี้อยู่ในหนังสือหลายเล่มนะครับ องค์องค์ดาราองค์นี้ เดี๋ยวให้มาชม อ องค์นี้ นะครับผม เป็นองค์นี้ เจดีย์วัดระฆังนะครับผม สภาพผ่านการใช้มาน้อยนะครับ เป็นพระที่เข้าใจง่ายนะครับผมวัดระฆัง เป็นพระวัดระฆัง เข้าใจง่าย คำว่า ศัลยกรรมล่ะครับ ศัลยกรรมก็คือการที่ นำพระสมเด็จ ไปแต่งพิมพ์ แต่งซอกแขน แต่งหลังแต่งข้างนะครับผมที่คำคำว่าศัลยกรรมที่ว่าผมลงไม่หักไม่ซ่อม ไม่ไม่ศัลยกรรม ถ้าเกิดว่าพระศัลยกรรมมาเนี่ยจะจะดูง่ายมากนะครับผม จะดูง่ายมากจะดูตาม ดูพิมพ์ให้ถ้าเกิดว่าเป็นพระศัลยกรรมนะให้ดูตามซอกแขนตามอะไรว่ามีการ ดูเนื้อตรงแขนตรงอะไรว่าเนื้อหาเก่าเสมอกันหรือเปล่าการแต่งพิมพ์แต่งอะไรนะครับ แม้กระทั่งหลังนะครับผม แม้กระทั่งหลังหรือข้างว่าเดิมมาหรือเปล่านะครับผมเป็นรอยตัดเดิมหลังเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือ คำว่าศัลยกรรมนะครับแต่สำหรับองค์นี้ก็เป็นเนื้อหาวัดระฆังอีกเนื้อหาหนึ่ง ถ้าถามผมว่า องค์ไหน กดพิมพ์ก่อนหรือเก่ากว่า นะครับผมก็คือต้องเป็นองค์นี้อยู่แล้วนะครับเพราะพระจะมีความคมกว่า นะครับผมพระจะมีความคมแล้วเนื้อหานี่เก่าเก่ายังเห็นได้ชัดเลยองค์นี้ นะครับ เก่ายังเห็นได้ชัด ขนาดองค์พระนะครับผมขนาดองค์พระเห็นไหมครับ นี่ปลายนิ้วของผมนะครับ ไม่ใหญ่นะครับผมไม่ใหญ่ นี่ข้าง จะไม่เท่ากันนะครับการแอน หนาบางไม่เท่ากันนะครับข้างล่าง ข้างบนหนาบางไม่เท่ากันนะครับถ้าเราเอียงหาแสงก็จะปรากฏเห็นจะมี ร่องรอยการตัดอยู่นะครับผมเห็นไหมครับ ร่องรอยการตัดนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นเป็นร่องรอยตามการตัดอยู่ เนี่ยครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่เข้าใจง่าย อันนี้การลานเป็นธรรมชาตินะครับผม การบิ่นการหลุดล่อนเป็นพระที่ใช้มาน้อยนะครับผม เนื้อหาก็เป็นวัดระฆังเข้าใจง่าย นะครับ เนื้อหาเป็นวัดระฆังเข้าใจง่าย เห็นไหมครับ พระมีหน้ามีตานะครับ เป็น พระที่ พิมพ์ทรงที่น่ารักนะครับผมเป็นเป็นเป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่น่ารักมากเหมือนพระท่านยิ้มอยู่ตลอดนะครับ เห็นไหมครับ พระมีหน้ามีตาเนี่ย ก็เรียกว่าพระมีหน้ามีตาของแท้นะครับผม เสร็จ นี่ครับ เขาเรียกว่าพระมีหน้ามีตา เหมือนท่านยิ้มอยู่ตลอดนะครับผม เหมือนท่านยิ้มอยู่ตลอดนะ <coughs> ดู ดูองค์นี้นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ตาสองข้างนะครับ ปากนะครับผม ตรงนี้จะนูนๆมานิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกเดียวกันนะครับ การกดพิมพ์องค์ ซึ่งองค์นี้ต้องกดก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะความคม ความคมต่างกันครับ ความคม ความคมแล้วก็เนื้อหาความเก่าต่างกันนะครับผม นะครับ พระติดครบชัดนะครับ เพราะมีหูติดหูด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนท่านยิ้มเหมือนใบหน้า ก็ยังข้างบนก็ปรากฏเห็นมวลสารชัดเจนนะครับผมเนี่ย เรียบเรียบ ซุ้มครอบแก้ว ซุ้มผาวายยุบย่อย่นก็เป็นธรรมชาตินะครับ ตามกาลเวลาของพระที่มีอายุนะครับผม ซอกแขนก็ลึกมากนะครับ ดูเม็ดมวลสาร อันนี้ผ่านการใช้มาน้อยนะครับ ถ้าใช้มาเยอะๆ หรือเก็บรักษาไม่ดีนี่ ก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่งนะครับ ดูฐานนะฮะ ฐานสิงห์นี่คมมากเลย คมและลึกมากนะครับ ฐานสิงห์นะ นี่เขาเรียกว่าฐานสิงห์ เห็นไหมครับ เป็นสันขึ้นมาเหมือนขาโต๊ะตั้ง คมและลึกนะครับ ต้องเอียงหาแสงนะครับต้องเอียงเราถึงจะรู้จะเห็นนะฮะ นี่ก็เป็นเนื้อหาวรคังนะครับ เนื้อหาวรคังอีกเนื้อหาหนึ่งนะครับผมเนี่ยเดิมๆผิวเดิมๆไม่ศัลยกรรมนะครับ ผิวเดิมๆเลย เดิมๆบล็อกนี้สวยนะครับผม บล็อกนี้เป็นบล็อกที่สวย พระมีหน้ามีตานะครับ ตามซอกแขนนี้ลึกมาก มวลสารเด่นชัดเจนนะครับ ธรรมชาติได้
ลุงอ๊อด
นี่ครับวัดระฆัง จะปรากฏเห็นร่องรอยการตัดอยู่นะครับผม นี่สูงเยอะเกินไป เม็ดมวลสาร เด่นชัดเจนนะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มมีความแกร่ง เนื้อหาเป็นเนื้อหาวัดระฆัง ที่ข้างล่างก็มีนะครับ มวลสารใต้ฐาน เนื้อพระแน่นครับผม เนื้อพระแน่นมาก ข้างบนนี้ก็ปรากฏเห็นเศษพระกำแพงนะครับ ผิวไม่ค่อยเปิดครับ เพราะพระผ่านการใช้มาน้อยนะครับผม หรือว่าไม่ได้ศัลยกรรม ศัลยกรรมทำให้ผิวเปิดมาเห็นมวลสารเยอะๆนะครับผม อันนั้นเขาเรียกว่าศัลยกรรม ทำให้ผิวพระเปิดเห็นมวลสารเยอะๆนะฮะ ข้างบนก็ยังปรากฏเห็น เม็ดมวลสารนะครับ เนื้อหาเข้าใจง่ายนะครับผมวัดระฆังเนื้อนี้ ดูพิมพ์นะครับผมวัดระฆังดูพิมพ์พระพิมพ์พระแล้วก็ต้องพิจา- พิจารณาที่เนื้อ <coughs> เพราะพระมีการถอดพิมพ์ลงกุเยอะครับ พระวัดระฆังถอดพิมพ์ ถอดพิมพ์ก็คือนำบล็อกแม่พิมพ์ไปกดพิมพ์แล้วก็นำไปบรรจุกุนะครับผมพระไม่ได้สร้างออกวัดระฆัง นะครับผม ไม่ได้ปลุกเสกสร้างแจกที่ออกวัดระฆังนะครับ คำว่าถอดพิมพ์พระสร้างลงกุนะครับผม พิมพ์ถูกต้องดูเนื้ออีกทีหนึ่งครับผม พิจารณาที่เนื้อหา ถ้าพระพิมพ์เป็นวัดระฆังพระมีคราบกุนี่ต้องเล่นเป็นสองคองนะ เล่นเป็นวัดระฆังไม่ได้ นะครับ เพราะพระสร้างแจกน้อยอยู่แล้วครับ พระสร้างลงกุเยอะอยู่แล้วนะครับผม หลักการง่ายๆครับ พระสร้างแจกมีการใช้มา เกือบสองร้อยปีอะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่การเก็บรักษาอีกทีหนึ่งก็ต้อง ก็หา ก็ หาได้ยากครับที่จะสมบูรณ์นะครับ แต่พระที่ออกมาสวยๆพิมพ์ทรงสวยๆอยู่ครบ อย่างนี้ครับ นี่คือ กู่เพิ่งแตกพระสร้างสร้างลงกุนะครับ สร้างลงกุก็ถอดพิมพ์ สร้างลงกุกู่เพิ่งแตกกับพระก็จะสมบูรณ์หน่อย นะครับผม พิมพ์วัดระฆังก็ต้องพิจารณาที่เนื้อว่ามีคราบกุหรือเปล่านะฮะเอาง่ายๆ พอพิมพ์ใช่แล้วนะครับ ดูครับเนื้อหาวัดระฆัง สภาพไม่ผ่านสภาพผ่านการใช้มาน้อยนะมวลสารเด่นชัดเจน นะครับ มีหลังเดิมๆเลยไม่ศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ จริงๆมีรอยตัดนะครับถ้าดูดูองค์จริงแล้วจะเห็นรอยตัดอันนี้แสงหลอกตา เนื้อพระแน่นมากนะครับผม ล่างบนหนาบางไม่เท่ากันนะครับ มวลสารก็ครบเด่นชัดเจน พิมพ์สวย วัดระฆัง ทรงเจดีย์นะครับผม ดูสังกติ แกะให้เห็นสังกติ พระดูสวยมีมิตินะครับ ปลายพระเกศคมเรียวคมนะครับผม ซุ้มยุบย่อย่น เป็นธรรมชาติตามกาลเวลานะครับ ข้างล่างก็จะมี ร่องรอยน่าจะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นมวลสารนะครับหลุดล่องหลุดล่อนออก ถ้าเป็นใหญ่ๆเนี้ย ดูเนื้อวัดระฆัง เนื้อหาเข้าใจง่าย พระมีหน้ามีตา น่ารักดีนะครับผมเหมือนท่านยิ้มอยู่ตลอดเลย ดูนะฮะ เหมือนท่านยิ้มอยู่ตลอดเลย ธรรมชาตินะครับผมธรรมชาติเนื้อหา การลานนะครับผมการลานเป็นธรรมชาติ นี่ยังปรากฏเห็นเศษผ้ากำแพงอยู่นะครับข้างๆเนื้อแน่นครับเนื้อแน่นมากเลย นี่ครับ เนื้อแน่น หลังเดิมๆนะครับ ไม่ตกแต่ง สวยนะครับผมพิมพ์ทรงเจดีย์ ถือว่าเป็น ก็ลองจากพิมพ์ใหญ่นะครับผม ลองจากพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง พิมพ์พระประธานแล้วก็มาทรงเจดีย์นะครับผม ดูหน้าฐานสิงห์คมลึก คมลึก ลึกมากก็ถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์ผ่านการใช้มาน้อย นะครับผม ผ่านการใช้มาน้อยแล้วก็ จุดเด่นเลยบล็อกนี้นะครับจุดเด่นของบล็อกนี้ นะครับท่านมีหน้ามีตา <laughs> เป็นพิมพ์ที่สวย นะครับ นี่จะเป็นบล็อกนี้นะครับผมบล็อกนี้ ท่านมีหน้ามีตานะฮะเห็นไหมครับ จมูก ปากนะครับผมยิ้มอยู่ตลอดเลย พระที่กดพิมพ์ก่อนจะคมกว่าอยู่แล้วนะครับผม พระจะพระที่กดพิมพ์ก่อนจะคมและมีมิติกว่านะครับ พอบล็อกแม่พิมพ์นำมาใช้ซ้ำๆนะครับจะมีเศษปูนเศษอะไร ติดอยู่แล้วครับติดบล็อกแม่พิมพ์ก็มีการทำความสะอาด ตาม รอยบล็อก แล้วก็ตาม ซอกตามอะไรก็คือคอยขูดคอยทำความสะอาด แล้ว บล็อกจะใหญ่ขึ้นนะครับความคมจะไม่ค่อยมีจะค่อยๆหายหายกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นกว้างขึ้น ซึ่งพระที่กดพิมพ์แรกๆก็จะมีความคมและมีมิติมากกว่านะครับผม ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับฟังและรับชมนะครับสวัสดีครับ